อุ้ยลืมวันแม่ วันแม่แมวเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องเบิ่งวันแม่แมวเฮ็ดอีหยังแมวก็เหมือนเดิม แมวก็เหมือนเดิมวันแม่แมวเฮ็ดอีหยังฮะส้มวันแม่แมวเฮ็ดอีหยังส้มสวัสดีครับ สวัสดีวันแม่ครับ สวัสดีวันแม่ครับอุ้ยเสยเชิดเชิดเชิดมิ้นเชิดมันเชิดสวัสดีวันแม่ครับเอาเสยทำอะไรให้สวัสดีวันแม่ครับ สวัสดีวันแม่ครับมาเบิ่งแมวแมววันแม่บ้านโปกฮะเฮ็ดอีหยังวันแม่เฮ็ดหยังกัน นอนกะดิกหางนอนกะดิกหางวันวันวันแม่เด้มื้อนี่เฮ็ดหยังนี่ นอนกระดิกหางนอนกระดิกหางอ้าวมานี่เนตมานี่เนตกวนโสมกวนโสมกวนโสมเอาผู้ใดเว้านำผู้ใดเว้านำวางไดวางไดส่งวางไดเสยเสยเอาปุ้ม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 ไปได้แล้วปุ้มไปได้แล้ววันแม่เฮ็ดหยังนอนกระดิกหางโอ้ยส้มส้มพื้นบ่ค่อยสะอาดเด้อพี่น้องเอ้ยวันแม่เฮ็ดหยังเนี่ยนอนกระดิกหางตัวนอนกระดิกหาง อันนี้เหลืองเหลืองซื้อหยังเหลือง <laughs> เจ้าของแมวบ่ฮู้จักซื้อแมวเอิ้นเหลือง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 เอาส้มส้มวันแม่เฮ็ดหยังส้มวันแม่เฮ็ดหยังส้มบ่เป็นหยังครับ นอนอ้าวพ่อบ้านหนิงพ่อบ้านหนิงพ่อบ้านหนิงเจ็บตาได้ครับพ่อบ้านหนิงเจ็บตา เห็นตาข้างเดียวพ่อบ้านหนิงสวยเอ้าเอ้าผู้ใดเนี่ยเออแพนด้าแพนด้าว่าหยังวะวันแม่ สวัสดีวันแม่ครับ สวัสดีวันแม่เร็วๆสวัสดีวันแม่ครับ สวัสดีครับเอาเสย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 ไปว่าอย่างวันแม่หวัดดีรู้สมวันแม่ไอ้เท่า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 เฮ้ยเท่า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 เอ้ยเอาเสยไอ้ปุ้มปุ้มไปได้ปุ้มไอ้ส้มส้มส้มสวัสดีวันแม่เอ้ยบัวครับ นอนครับ เอ้ยนอนดีกว่าวันแม่ วันหยังหยังแมวก็นอน วันหยังแมวก็นอน เบิ่งบ้านเหลืองหมดบ่ขุดเอาหยังบ่ขุดว่าซั่นบ่ได้ทำความสะอาด เอาน้ำส้มมาขัดก็ได้เลยพี่น้องน้ำส้มสายชู น้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชู หรือสิใส่แฟบจักหน่อยก็ได้เด้อเนาะเอาเสียงเจ้าของแมวพี่น้อง <laughs> จ่าฝูงพี่น้องจ่าฝูง เอาแพนด้า เสย บ่มีมุมอื่นถ่ายบ่ บ่มีมุมอื่นถ่ายเลยพี่น้อง มาอันนี้เนี่ย อยากสิถ่ายทางพุ่น แต่ว่านะ ต้องผ่านความสกปรกพี่น้อง ผ่านความสกปรกไปก่อน บ่อยากเห็นความสกปรก ตึ๊ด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  เออ มาเร็วขนาดเลย <laughs> อ้าว ปุ่ม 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 ทักทายวันแม่เด้อปุ่ม สวัสดีวันแม่ครับ ปุ่มส้ม ไอ้ปุ่ม อ้าว ปุ่มส้ม มานี่เน็ต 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 โอ้ ทางพี้ก็เบิ่ง ทางพี้ก็เบิ่งวิวทิวทัศน์ เบิ่งวิวทิวทัศน์ มันสกปรกพี่น้อง มันสกปรก ก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายพื้นให้เบิ่ง มันสกปรก โอ้ ปุ่ม อ้าว พ่อหนิง พ่อหนิง พ่อบ้านหนิง เห็นมาก็มานำบัดทีนี้ เห็นมาส่องก็มานำ มันมีแมงวันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แมงวันจักหน่อย กับข้าวแมวไง กับข้าวแมว กับข้าวแมว โอ้ ได้ยินเสียงกับข้าวแมว ป้องเป้งป้องเป้งเลย กับข้าวแมวพี่น้อง เออ อึ่งอ่างขนาด อึ่งอ่างขนาด เบิ่งวิวทิวทัศน์ เพิ่นมีหม่องเบิ่งเด้อ แมว วิวทิวทัศน์ เลี้ยงระบบปิด บ่ให้ออกเดี๋ยวหมากัด เดี๋ยวไปรบกวนชาวบ้านด้วยเนาะ มีเลี้ยงระบบปิด แต่ว่ามีกรงให้เบิ่งเด้อ มีจุดชมวิวได้แล้วเนี่ย จุดชมวิว รักกัน รักกันอีกแล้วพี่น้อง รักกันอีกแล้ว เสแสร้ง เสแสร้งแกล้งทำ เสแสร้งแกล้งทำว่ารักกัน สุดท้ายก็ตีกันพี่น้อง <laughs> เป็นตาซังธรรมดาบ่พี่น้อง ว้าย สกปรกบ่อยากให้พ้อ เบิ่งอันนี้ดีกว่า เบิ่งอาหารแมวดีกว่า เอาไปใส่เบิดแล้วแมวข่อย เอา หาย หายเขากีบเมฆแล้ว ไปกินเขาพี่น้องเอ้ย หายเขากีบเมฆเหลือง ส้ม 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 สวัสดีวันแม่ครับ ล่ำลาส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ล่ำลาวันแม่กันดีกว่า ล่ำลากันแล้วครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขในวันแม่นะคะ แม่ๆทุกท่าน ลูกๆทั้งหลาย เจ้าเป็นไผมาหวัดดีวันแม่ สวัสดีคุณแม่ข่อยนะพี่น้อง